สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านในบ้านนะครับเมื่อเอามือนี้อยู่คอกงัวผมเองนะครับอยู่ บ้านจานหมู่6ตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดีเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะครับเดือนตุลานะครับ รู้สึกว่า น้องอันอันนะครับลูกสาว DB 1/239นะครับที่ผมผสมไว้นะครับผสม ที่ผมให้หมอมาผสมให้นะครับหมอนนท์ผสมอ็อกฟอร์ดไว้นะครับ ปลายเดือนที่แล้วนี่ผมมาคิดพ้อว่าเขามีน้ำไหลแล้วก็มีเพจ เพจเขาบวมๆนะครับผสมวันที่ได้ ผสมตอนที่4เดือน7นะครับ66นะครับ ซึ่งตอนนั้นตอนที่เขาเพจบวมเนี่ยรู้สึกว่ามันได้3เดือนกว่านะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็4เดือนกับอีก จักมือละ4เดือนกับ4เดือนครึ่งแล้วนะครับมื้อนี้วันที่22บ่นะครับ22พฤศจิกายนนะครับ เขาผสมเดือนกรกฎานะครับเนาะมันก็4เดือนกว่านะครับพอผสมวันที่4นะครับ ก็มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมา ตรวจ เช็คเบิ่งนะครับ ท้องไอ้ตรวจว่าเขาท้องบ่ท้องนะครับเพราะว่าผมเห็นไอ้นมเขาแล้วมันเป็นซีตึงๆอยู่นะครับผมว่ามันน่าจะท้องอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็เลยสิถ่ายคลิปนำนะครับเพื่อพ่อพี่น้องผู้ที่ เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับ หาสงสัยที่เป็นงัวสาวเด้อครับงัวสาวยังค่อยสิฮู้เด้หันรีดเบิ่งยังสิฮู้ว่า มันสิเป็นน้ำไอ้ เหนียวๆเนาะก็เป็นออกสีเหลืองๆเป็นคือยางบักตูมแล้วก็คือกาวปลารถนะครับเนาะกาวที่เขาปาไอ้ยางรถเนาะครับออกเหลืองๆนะเนาะครับเนาะมันจังสิ ไอ้ หันมีแสดงว่าท้องเนาะครับแต่ว่า4เดือนกว่าผมบ่เคยรีดนะครับผมสิรีดเบิ่งประมาณ5ถึง6เดือนนะครับ 6-7 เดือนนี่ฮู้เลยเนาะครับชัวร์เลยแต่ว่าจริงๆแล้ว6-7เดือนแล้วบางตัวมันก็เต้านมมันก็สิขึ้นแบบชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ แต่ตัวนี้มัน4เดือนกว่าเนาะครับผมก็ อยากลองเบิ่งก่อนเนาะครับเพราะว่าบ่อยากเอาหมอมาลวงมาหยังสิเนาะครับเนาะเพราะว่า แต่ว่าย้ำเด้อครับเป็นงัวสาวเนาะครับบ่แม่นงัวไอ้นี่เด้หันงัวเคยมีลูกแล้วนี่ ผมก็ เคยรีดแล้วมันบ่มีเนาะครับเป็นน้ำแบบขาวๆเนาะครับเนาะกับแต่ว่าเขาก็ท้องอยู่เด้บ่แม่นว่าเขาบ่ท้องเด้เนาะครับ เป็นน้ำแบบคือนมค้างนมหยังสิล่ะแต่ว่าหันงัวสาวนี่ น่าจะหันท้องน่าจะออกเหลืองๆเนาะครับเป็นน้ำไอ้เป็นยางบักตูมเลยเนาะครับเป็นคือกาวเลยเนาะครับเดี๋ยวมารีดนะมาลุ้นไว้นำกันเนาะครับว่าเขาสิท้องบ่ครับน้องอันอันนะครับเนาะ คือตอน ปลายเดือนตุลาเนาะครับน้ำเขาไหลแล้วก็ไหลหลายเลยเนาะครับเป็นแบบ เบิ่งยังไงออกคล้ายๆยางลงใส่อยู่ออกขาวๆแบบบ่แม่นมันบ่ใสแห้งเนาะครับผมก็อันนี้อยู่เนาะครับผมก็ดีใจแต่ว่าเพจเขาเละเนาะครับ เพจเขานี่บวมเลยเนาะครับบวมแบบคืองัวขึ้นนั่นแหละแต่ว่า แค่ว่าเขาบ่มีอาการแบบพ่นใส่ตัวอื่นจังซี่ปานใดเนาะครับเนาะมันก็เลย อาจจะอันนี้อยู่เนาะครับเนาะเบิ่ง น้องอันอันนะครับ เบิ่งนะครับ เต้าก็เริ่มมีเต้าแน่เนาะครับนี่ เต้าก็บ่แม่นมันก็บ่ชัดเจนปานใดแต่หัวนมเขาออกจากอันนี้อยู่นิดนึงอยู่เนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง แต่ว่าก็งัวพี่น้องสิรีดเองก็ต้องเบิ่งเด้นะครับบางโตมันบ่คุ้นมันบ่ให้คนจับจังซี่ระวังมันเตะเด้นะครับก็ หรือหันถ้าเฮาอยากรีดอีหลีบ่โดยที่บ่ต้องเอาหมอมาล้วงเนาะครับเฮาก็ เอาเข้าซองนะครับเข้าซองแล้วก็รีดเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับการรีดดูนมเนาะครับเนาะ นะครับ รีดเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่ชัดเจนปานใด เป็นน้ำใสออกมาหัวนั่นนะครับแต่หัวนี้เบิ่งก่อน หัวนี้ โอ้ เขาก็แพงแน่ เช็คแน่ให้เช็คแน่ เหนียวอยู่ หัวนี่เหนียวครับเหนียวเหนียวตุยเลยนะครับจับนี่ เบิ่งพี่น้องเหนียวเลยเหนียวมือเลยนะครับนี่เหนียว น่าจะ 100% นะครับน่าจะติดนะครับเนาะท้องอยู่นะครับ มันเหนียวมือนะครับมันออกข้นอยู่นะครับแต่อีกหัวนึงนี่ที่ผมรีดนี่ ที่แรกออกมันเป็นน้ำออกมาก่อนนะครับแต่ว่าก็ นี่หัวนี่น้ำมันเดียดออกมานะครับแต่ว่าหัวข้างขวานี่มันตึงก้อนหมู่นะครับ แล้วก็เป็นเหนียวเลยนะครับ ก็น่าจะ บ่ว่าน่าจะท้องเลยล่ะนะครับเนาะคือ 100% เลยนะครับแต่ว่านี่ผมเพิ่งเคยรีดนะครับ4 เดือนกว่านะครับปกติผมสิรีดประมาณ6 เดือนนะครับ6 เดือนนี่แต่6 เดือนมันก็คือว่าหั่นละบางตัวมันก็ เต่ามันสิใหญ่กว่านี้นะมันก็ชัดแล้วก็หัวนมมันก็ตึงแล้วนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว ไอ้ฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงเนาะครับเพิ่นก็สิแบบจังได๋ล่ะ เพิ่นสิตรวจท้องพอได้2 เดือนเพิ่นสิตรวจเลยเนาะครับคือมันสิชัวร์ก่อนเนาะครับแล้วก็บ่ได้เสียเวลาในการมาเลี้ยงโดนเนาะครับ ถ้ามันบ่ติดเขาก็สิหาวิธีเนาะครับฉีดฮอร์โมนฉีดหยังให้มันเร่งให้มันขึ้นไหมหรือว่าบางตัว ไอ้จังได๋ล่ะ หรือบางตัวที่มันไอ้ ที่เขาฉีดฮอร์โมนคือมันบ่ขึ้นเนาะครับบ่ติดแต่ว่าบ่ขึ้นนะครับ เขาก็ต้องฉีดฮอร์โมนเนาะครับที่ฟาร์มนี้เขาบ่อยากเสียเวลาเนาะครับเขาก็เห็นแต่บ้านเฮาก็ส่วนมากก็คือ เมื่อบ่ติดก็รอเนาะครับรอมันขึ้นใหม่รอบใหม่เนาะครับมันก็สิเสียเวลาแหน่มันก็ได้เลี้ยงงัวท้องว่างโดนเนาะครับเนาะ แต่จังผมก็ ยากเนาะครับบ่ได้เอาหมอมาตรวจแล้วก็ ผมก็มั่นใจว่าเขาท้องเนาะครับผมเพราะว่าเขาเงียบไปเลยนะครับ 2-3 รอบ จนว่าเขา2 เดือน3 เดือนเนาะครับ พอแต่3 เดือนกว่าแบบมีน้ำไหลแล้วก็มีเพศ เขาก็บวมน้ำเนาะครับก็เลยสงสัยเนาะครับผสมออกฟอร์ดบางอย่างดีเนาะครับกับแพงแน่เนาะครับเนาะ เพราะมันเป็นพอพันธุ์ไอ้โตแพงแน่เนาะครับที่เขาซื้อมาเนาะครับราคามันถึง6 ล้านพุ่นบ่สำหรับออกฟอร์ดเนาะครับของ เสียตูโชคเนรมิตฟาร์มเนาะครับเนาะ เอาเนาะครับเนาะก็คือเบิ่งครับน้องอันอันนะครับลูกสาว DB นะครับ1/239นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เขานะครับแม่เขาเป็น น้องแชมเปญนะครับน้องแชมเปญเป็นลูกของแชมเปญอีสานนะครับ เป็นหลานของเจ้าลักนะครับสำหรับน้องแชมเปญนี่เป็นลูกฮินดูบราซิลนะครับกับลูกกระทบนะครับเลือด 87.5 นะครับเป็น F3 นะครับ ก็ น้องเขาไอ้น้องไอ้ลูกเขาอีกตัวนึงเป็นน้องสายฟ้านะครับที่ผมเพิ่งเอาไปส่งให้ อาวนะครับให้อาอยู่ มุ่นนะครับที่ผมลงคลิปล่าสุดนี่นะครับเนาะ แบ่งให้เพิ่นไปเลี้ยงเนาะเพิ่นอยากได้เป็นไอ้พ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ ก็คือ เรื่องที่ว่างัวเพศบวมและน้ำไหลเนาะครับบอกกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่เนาะครับจังพี่ชายผมก็มีประสบการณ์แบบจังได๋ล่ะ เพิ่งปีกายไอ้ปีที่แล้วเนาะครับเพิ่นเพศบวม ผสมได้3 เดือนเนาะครับเพศบวมแล้วก็น้ำไหลงัวสาวเนาะครับท้องแรกแล้วก็หมอมาล้วงหมอก็อาจจะบ่ได้ชำนาญปานนั้นเนาะครับก็บ่เห็นก็ผสมเข้าไปเลยเนาะครับ ผสมซ้ำเข้าไปอีกเนาะครับก็อาทิตย์นึงก็แท้งเนาะครับหลุดออกมาเลยเนาะครับเป็น น่าเสียดายเนาะครับเพราะว่าเทียสิเลี้ยงไอ้ได้ไอ้ขึ้นไอ้เป็นสัตว์เนาะครับแล้วก็จะได้ผสมเนาะครับ แล้วก็ไปผสมซ้ำเข้าไปบัดเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันท้องอยู่เพิ่นว่าเนาะสมไอ้บ่ทันติดอยู่เพิ่นว่าเนาะครับเสียโอกาสเลยเนาะครับ สำหรับการเลี้ยงงัวเนาะครับย้ำเด้อครับอย่าสะพึ่ง ไปตามหมอมาผสม บอกเขาว่าให้มาตรวจท้องก็ได้อยู่เนาะครับว่าตรวจท้องก่อนงัวผสมไว้แล้วว่าซั่น อย่าพูดว่าอันหมอมาผสมให้แน่อย่าว่าจังซั่นเนาะครับอย่าไปคิดว่ามันบ่ติดเนาะครับมันมีโอกาสติดอยู่เนาะครับที่ว่าเพศบวมและน้ำไหลเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮา เกิดการเฮ็ดให้เกิดการแท้งได้เนาะครับมันเฮาผสมซ้ำเข้าไปเลยหรือว่าบางคนเอาไปให้พ่อพันธุ์โตโคม ซึ่งผมเคยลงคลิปเนาะครับเกี่ยวกับที่ว่า งัวแท้งนี่แท้งได้สาเหตุหยังก็คือเอาพ่อพันธุ์โตที่ หันงัวเฮาโตบ่ใหญ่แล้วเอาพ่อพันธุ์โตใหญ่ๆมาผสมทับนี่มีโอกาสทะลุได้เนาะครับทะลุไอ้ ที่เขาไอ้หยังอะที่เขาไอ้จุกเขาปิดไอ้ปิดมดลูกอะบ่ให้เชื้อโรคเข้าไปในไอ้ มดลูกเขาอะเนาะครับเนาะมันทะลุได้เนาะครับหันแม่นจังปืนผสมเทียมนี่ทะลุเลยเนาะครับเพราะปืนผสมเทียมมันยาวเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้แท้งเลยเนาะครับเนาะสำหรับ 3-4 เดือนนี่แท้งแน่นอนเลยเนาะครับเนาะ หรือ เคยมีหมอว่าบอกให้ฟังเนาะครับว่า6 เดือนก็เคยแท้งเนาะครับพวกผสมเข้าไปนี่เนาะครับเนาะ 6-7 เดือนนี่เนาะครับเนาะก็ระวังนิดนึงเนาะครับเห็นน้ำไหลๆเห็นเพศบวมก็บ่ สิไปคิดว่างัวบ่ติดเนาะครับเนาะก็ไปตามหมอมา ผสมซ้ำเข้าไปอีกเนาะครับเนาะก็เป็นกรณีคือพี่ชายผมเนาะครับเสียโอกาสเนาะครับป่านนี้ก็ลูกก็สิใหญ่ละมั้งเนาะครับเนาะ บัดเดี๋ยวนี้สมยังพันติดอยู่เนาะครับเนาะก็เอาอุ้ย คลิปนี้ก็เอาไปมากก็สิยาวเนาะครับ ก็เอา มาตรวจท้องน้องอันอันเนาะครับ ตรวจเอาเองเนาะครับซึ่งผมก็สิรีดแบบนี้ดูอยู่เนาะครับเห็นเป็นงัวสาวเนาะครับย้ำก็คือเป็นงัวสาวท้องแรกเนาะครับ บ่ทันมีลูกจักเทื่อเนาะครับเพิ่นพวกงัวเคยมีลูกมาแล้วนี่รีดแบบนี้บ่ฮู้เรื่องเนาะครับเพราะว่ามันบ่มีน้ำเหลืองๆออกมาเนาะครับมัน ได้จักเดือนก็สร้างเนาะครับรู้สึกว่า5สิมีก็พุ่นละ8 เดือนเนาะครับเริ่มมีเต้ามีหยังพุ่นละนมไอ้จังค่อยสิลงเนาะครับสำหรับงัวไอ้ เคยมีลูกแล้วเนาะครับเอา ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับหามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะหรือว่ากดติดตามให้นำนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับสวัสดีครับ